สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จเร รีแลค ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเช็คงานกันสักหน่อยนะนะครับ เช็คพื้น คือบริเวณส่วนนี้ก่อนหน้านี้เป็นพื้นดินนะครับ พื้นดินมา แล้วก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของฝุ่นของเอ่ออะไรอะพวกใบไม้ที่ร่วงทับถม ถึงเวลาก็จะปลิวเข้าบ้านนี่แหละฮะ ก็เลยมาเทพื้นตรงนี้ให้มันดูสะอาดขึ้น เดี๋ยวตัวนี้จะทำเป็นคลิป before และ after ด้วยนะครับ คือก็จะมีภาพก่อนหลัง ก่อนหน้านี้ก็จะดูรกๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็ยังรกอยู่นะครับอ่าสวัสดีครับหนึ่งคนดู สวัสดีครับ ปูนยังหมาดๆอยู่เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องใช้ที่ขัด เป็นสกอตไบรท์ก็ได้ฮะ เพราะว่าพี่เรปูพื้นด้วยหินแม่น้ำ ดังนั้นช่วงนี้จะยังไม่เห็นนะครับ จะยังไม่เห็นจนกว่าเราจะใช้ในเรื่องของเอ่อสกอตไบรท์นะฮะ สกอตไบรท์เอามาขัดอ่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับตรงนี้ก็เช่นกันเดิมก็เป็นอิฐประสานนะฮะ อิฐประสานเอามาต่อๆกัน แล้วก็ตอนนี้ใช้ปูนเอามายานะ ยาแนว ให้ดูแบบเรียบร้อยหน่อย อย่างน้อยเวลาทำความสะอาดจะได้ไม่มีเรื่องของดินเรื่องของใบไม้มาแทรก นี่ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จเอามาอวดก่อน เอามาอวดก่อน พอดีช่วงนี้เหมือนพักฟื้นร่างกายด้วยฮะ อ่า เป็นโควิด แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวอยู่บ้านนะฮะ พักฟื้นก่อน เดี๋ยวสักสิบวันมาเช็คปอด มาเอ็กซเรย์ก่อนถึงค่อย อ่า ออกไปพบผู้คน นี่นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมช่วง เอาจริงต้นเดือน นะฮะ เดือนนี้ทั้งเดือนเลย อยู่แต่บ้าน ก็เลยได้เวลา เอ่อ ทำสวนสักหน่อยนะครับ จากเดิมที่มันรกอยู่แล้วเนี่ย ให้มัน รกน้อยหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูพื้นนะครับ พื้นที่ว่า ใช้ในเรื่องของหินแม่น้ำเนี่ย เอ่อ ลอง ลองพื้นก่อน เราถึงจะเทปูนลงไป ปูนผสมแบบเหลวๆนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆ กล้องอาจจะโยกเยกหน่อยนะครับ เผื่อเอาไอเดียนี้ ไปทำสวนที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหินแม่น้ำ เนี่ย เราสามารถใช้ สกอตไบรท์ขัด ขัดพื้นผิวได้เลยนะฮะ ปูนก็ หมาดๆพอดี หรือใครจะรอให้แห้งสนิทก็ได้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จเร รีแลค นะครับ ใครเข้ามา พูดคุยทักทายกันได้นะครับ วันนี้พามาดู วิธีการ <laughs> ทำ เอ่อ พื้นสวนนะฮะ ให้ดู ให้ดูสะอาดขึ้นหน่อย ใช้คำว่าหน่อยแล้วกัน นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ในเรื่องของ เอ่อ แผ่นปูก็ได้นะฮะ แผ่นปูทางเท้า ทำให้สวนดูสะอาดขึ้น เอ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอ เอ่อ แห้งดีอาจจะใช้น้ำราด แล้วก็ใช้ เอ่อ ไม้กวาดทางมะพร้าว ขัดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ อ่า ให้ดูผลงานนะครับ ให้ดูผลงาน จากเดิมที่ พื้นเป็นดินนะฮะ เป็นดิน สามารถใช้ซีเมนต์ราดนะฮะ แล้วก็ใช้หิน มาแต่งแต้ม ให้ดูเป็น texture <laughs> ให้ผิวสัมผัสมันดูแบบ มีมิติ หรือใครจะรอให้แห้งเลยทีเดียวก็ได้นะครับ ปูนแห้งแล้วก็มา เอ่อ ทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง หินตรงนี้ก็จะเป็นเงาขึ้นมา อันนี้เพิ่งทำเมื่อเช้า นี่ฮะ ตอนนี้ก็ยังรกอยู่ เดี๋ยว พอพื้นแห้งก็ต้องขยับในส่วนนี้ไปไว้ไปจัดสวนอีกทีหนึ่ง โอ้โหรอบบ้านเลยครับงานวันนี้ เดี๋ยวไปพาไปดูด้านหลังนะครับ เอาให้ดูรอบบ้านเลย ซึ่งเดี๋ยว เอ่อ ใช้เวลาไลฟ์ไม่นาน เพราะว่าภารกิจนี้ฮะปูนยังเหลือ เหลืออยู่ครึ่งถุง ก็จะได้ในส่วนหลังบ้านนะฮะ โอ้โห หลังบ้าน อันนี้เป็นร่องรอยที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องเท เทพื้นปูน อย่างน้อยให้ เอ่อ พื้นทางเท้า กับ ลายไม้พวกนี้เชื่อมต่อกันเนี่ยฮะ พึ่ง พึ่งลอก พึ่งลอกหน้าดินตรงนี้ออก เพราะปกติเนี่ย ดินจะเสมอเลย เป็นดินหินคลุกนะฮะ ซึ่งพี่เรต้องลอกหน้าดินตรงนี้ เพื่อที่จะเอา ลาดซีเมนต์ตรงนี้เป็นรอยต่อ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาอวดเพื่อนๆนะฮะ จะทำเป็นคลิป before after ด้วยว่า อ๋อ ก่อนหน้านี้มันรกแบบนี้นะ โอ้โห เนี่ย วันนี้ก็จะต้องเคลียร์ในส่วนนี้ก่อน เพื่อที่จะได้เอาไม้ส่วนหนึ่งมา มา มา มาแอบ มาแปะไว้ แล้วก็จะทำตรงนี้ให้มันโล่งไปเลย นั่งกินกาแฟได้เลย เป็นมุมกินกาแฟช่วงบ่ายนะฮะ เพราะว่าช่วงบ่ายจะเป็นร่ม ส่วนมุมนี้เพื่อนๆจะ เอ่อ น่าจะเห็นบ่อย นี่ฮะ พื้นมัน ถ้า เอาซีเมนต์มาลาด มันจะดูดีกว่านี้นะฮะ ฝุ่นก็จะน้อย แต่ตัวนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้น่า น่าจะจบแล้ว เพราะว่าส่วนเนี้ยใช้หิน ใช้หินแม่น้ำแบบแน่นเลยนะครับ คือถ้าจะเทซีเมนต์ โอ้โห อันนี้ต้องงานช้างเลย ต้อง อ่ะ แต่อนาคตไม่แน่ครับ <laughs> อาจจะทำส่วนโซนนี้ก็ได้ เพราะว่าหลักๆ โซนนี้จะเป็นโซนที่ เอ่อ ใช้บ่อยนะฮะ ใช้บ่อยเลยแหละ โซนหลังบ้าน <laughs> พี่พิเชษสวัสดีครับ โอ้โห พี่พิเชษวันนี้พาดูสวนรอบบ้านรกๆ เดี๋ยว เอ่อ จะต้องทำแบบดีๆหน่อย เอาไว้อวดเพื่อนๆ เวลาทำคลิปทำอะไร หรือว่ามานั่งทำงานเนี่ยฮะ ก็จะมีโต๊ะนั่งกินกาแฟหลังบ้านอย่างเงี้ย ถือโอกาสพักฟื้นร่างกายมาทำสวนนะฮะ เพราะว่าโดยปกติก็จะออกออกบ้านทำงานทุกวันนะครับ ขายประกัน ขาย เอ ไอ เอ ทุกวัน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านแล้วครับ พอไม่สบายที โอ้โห หยุดทั้งเดือนเลยฮะ <laughs> กลายเป็นว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลย ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะ ก็เลย เอ่อ อยากทำสวน เอามาเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะฮะ ใครที่มีพวกไม้เก่านะฮะ ไม้เก่าหินอะไรพวกเนี้ยนะฮะ หินแม่น้ำ หินฟองน้ำพวกเนี้ยสามารถเอามาทำสวนประดับได้ อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องรกแบบพี่เลก็ได้ครับ เอา เอา เอาพอประมาณ อันนี้มัน อ่า บางคนอาจจะชอบสไตล์นี้ บางคนก็มองว่ารก รกไปนะฮะ รกไป ผมก็อยู่สวนว่างก็ทำครับ อ่า โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เอาสวนมาอวดเพื่อนๆ ซึ่งก็ยังไม่เสร็จหรอกนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จ จะทำให้มันดูดีขึ้น เทพื้นให้แน่น แล้วก็ เอามาอวด <laughs> โอเคครับ วันนี้ไม่มีอะไร เอ่อ พอดีเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปด้วย ก็เลย เอ่อ เอามาไลฟ์สักหน่อย อย่างน้อยให้ ให้ช่องมันมีการเคลื่อนไหวบ้างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ หรือมีอะไรก็แนะนำผ่านช่องทาง YouTube ได้นะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ